กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กลับมาพบมาพอกับสาบัวมื้อนี้สาบัวกลับมาหาน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาแวะมาดิ่นน้ำน้องคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปหาน้องอุทัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้สบายดีน้องละ
พอลูก
สบายดี
โอ้ยแล้วแล้วนะให้
แซ่บนะ
บอกนั่นดอกบ่เคย
แซ่บอยู่บ่
เพิ่นอายบ่
บอกนั่นจะเชื่อลูก
อืม สบายดีเด้อตู้เด้อ
เออสบายดีลูก
โอ้ยสบายดีสบายดีน้องอุทัย อ่าบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
สบายดีสาบัวเด้อ
โดยสบายดีเช่นกันเนาะคุณ
โดย โดยโดยมากันพ่อแม่พี่น้อง
สาวตาเพิ่น
มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเสียงแหบเป็นหวัดโดย
<laughs>
ว้าลูกเหิมเพิ่นให้กระเทกบ่
ป้า
ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ล้างให้ ไว้ลูกเหิมเพิ่นให้เชียงบอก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 เพิ่นอันนั้นคืนนึง
โดย
อืม
ทักหาเพิ่นคืนนึงขอบใจเพิ่นนะ
พุ่น ได้เตาแก๊สเด้
อืม
ชื่อมาหึงมาได้น้องหลานะ
น้องได้หลายอย่างอยู่ดี
ซื้อมามื้อซืนนะ
อืมผู้ใหญ่ทางใดนะน้องหละ
บ่าวจัน
บ่าวจัน
บ่จันมาให้เนาะเตาแก๊สได้น้องใส่แล้วบ่
โดย โดย ใช้แล้ว
โอ้คักบ้างล่ะ
โดย
ใส่เป็นเลยเนาะ
โดย
<laughs>
แก๊สก็เต็มถังเลยบ่
โอ้ยแม่นี่ เปิดแห้งแม่ก็ย่าน
อืม
เด้อเจ้าวางไว้แบบนั้นบ่น้อง
โดย
แล้วไปที่แล้วเพิ่นว่าย่านมันแก่
โอ้เจ้าคือบ่หาแนวล็อกอีหยังไว้แน่
มันก็ยังต้องเฮ็ดมันหันเลย
โอ
เฮ็ดครัวอยู่หันเลยแหละ
้ โอ้เฮ็ดครัวอยู่หั่นเลย
อืม
บ่มีแนวล็อกในหยังอะนะยันว่าเนาะ
สาม
เลิกแล้ว
สามไรเฮือนใหม่เนาะน้องละ
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
<laughs>
ใช่
โดย
เอ้
<laughs> ดีใจนำน้องเพิ่นได้หลายอย่างเนาะสะบัว
ย แมนแมน
มาตอนนั้นก็ ยังบ่มีบล็อกแล้วก็ยังบ่มีไม้ยังบ่มีเตากงเตาแก๊สก็บ่มี
ถ้าเฮาไปเติมอยู่นี่เด้ค่ะ บ่น้องละถ้าเบิดแล้วไปเติมอยู่นี่เท่าไหร่
เราก็ยังบ่รู้
ซื้อเป็นแผ่นได้คนละ
อืมเพิ่นแถมบ่ถ้าว่า
ไว้
ใช้เบิดแล้วไปเติมอยู่สวรรค์นี่
ถ้าเออถ้าว่ามันเบิดแล้วเราก็ไปซื้อเอาเป็นแผ่นมา สามแสนแผ่นนึง
ยังแม่สามแสน
แผ่นนี้แผ่นแบบ
บ่อันนี้ได้
บ่เตาแก๊ส
แผ่นเลย
แก๊สนี่เตาแก๊สนี่
ได้แม่ เตาแก๊ส
เออเตาแก๊สแล้วเตาเป็นนั่นเด้มันเบิดผ่านนั่นแล้วเราก็ไปซื้อเติมเพิ่นว่าเพิ่นบอก
โอ้ถังหนึ่งสามแสนบ่
เออบอก โดยบอกจันเว้านะ
เออบ่แม่นแผ่นได้แม่เป็นถัง
บ่นะโตอันนี้ได้
หึ
ตัวชายอันนี้หันได้เติมไผคุณแม่บ่จักโอ้ยบ่
ใช้ โอ้โซลาร์เซลล์แสงโซลาร์เซลล์บ่นะ
แม่นละ
บ่แม่นแม่ตู้บ่บ่ค่อยเข้าใจ
แม่นติเราก็บ่รู้
บ่เข้าใจแล้ว
โอ้แม่ตู้บ่
บ่
อืม
เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า
จันเว้ามันน่ะเขาก็ยังว่าเบิ่งอยู่
แต่จริงแม่ตู้สิเว้าเตาแก๊สว่าไปเติมเป็นถังนั่นแหละเนาะน้องล่ะ
เพิ่นว่าเปิดตัวนี้เด้อปิดตัวนี้เด้อแล้วแม่ก็ไปงุ้มแม่แม่บ่เป็น
โอ้แม่ตู้บ่เข้าใจ
แม่ แม่ตู้บ่เคยใช้เนาะ
เมื่อกี้ก็เพิ่นว่าอันนั้นมันเบิดแล้วเปลี่ยนให้สามแสนว่ะ
โดย
ให้ช่างมาเฮ็ดเฮือนเจ้าล่ะบ่
มันจักตัวใด บ่
เพิ่นมาเฮ็ดบ่อนไว้แท็งก์น้ำ
โอ้โดยโดย
บ่ได้ได้พอคันมันหัวมันก็อันตรายเด้อ โดย
แม่น
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อพ่อสบายดีเด้อ
โดย
เพิ่นบ่ได้ยินเนาะน้องอุทัยเป็น
เพิ่นไปอันนั้นเด้อ
อืมคิดว่ามาเฮ็ดเฮือนเจ้า
หยัง
เฮ็ดแท่ง
บ่แม่นจ้ะเนาะน้องละ
บ่แม่น
บ่ไปเฮ็ดแท่งน้ำ
แทงน้ำ
ได้หลายอย่างสิกะดีใจเนาะดีใจบ่ลูก้
โอ
โดย
เออ เลยเลย
แทงน้ำเนาะ
ก็ดีเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โอ้ยความฝันจะเป็นจริงแล้ว
เพิ่นได้หลายอย่าง
อืม
อุทัยนะสาธุอย่ายอมือ
นั่นแหละความฝันอุทัยสิเป็นจริงแล้วว่ะ
หลายๆสิ่งหลายอย่างเลยเนาะ
บ่คิดบ่ฝันบ่เนาะ
โดย
โดย
อืม
อืมชื่อมาใหม่อีกบ่นี่แท่งน้ำกะ
โดย ซื้อมาใหม่
โดยพอซื้อ
แท่งหนึ่งเท่าไรน้องละ
น้อง ใช้แต่ง
จักเท่าใด
เราก็บ่รู้เพิ่นเว้ากัน
อืมแบบผู้ใหญ่เพิ่นชื่อมาให้บ่
โดย
โดยผู้ใหญ่ทางใดน่ะน้องละ
เราได้แต่งน้ำ
บ่เสี่ยง
บ่าวเชียง โอ้คือแพงหลายเติบได้นี่เนาะ
เบาเสียงบ่
โดย
อืม
เพิ่นยังบ่มามาแล้ว
เป็นที่เก็บน้ำนะบ่
อืม
โดย
เด้อ
ทางน้ำบ่ได้เพิ่นซื้อแท่งมาใส่
เด้อ
อืม
ทางบ่ได้มันเป็นหยังคือว่า
ลองแล้วบ่แม่ตุ
มันคาหินหิน
โอ
ขาย
หลายลูกเอ้ยอย่า
ค่าหินใหญ่
้
งนี้นะ
มันหินลายบ่แถวนี้นะ
โดย
โดย
ทั้งทั้งหน้านี่คือนี่
ก็คือยกเลิกไปเลย โอ้
โดย
ทางหน้าแบบนี้คือ
สงสารมันเนาะ
แม่น
แล้วน้องไปเอาน้ำบ่อนเก่าบัดนี้
โดย
โอ้ก็ยังลำบากอยู่เนาะการใช้น้ำมันยังก็
แม่น
ยังบ่สะดวกเนาะจากสิได้แบบเปิดแล้วก็ใช้เลยแบบมันเป็นหินเนาะ
เป็นเบิดหมู่บ้านบ่น้องล่ะ
โดย
บ่แถวนี้บ่มี
อืม บ่มีเลย
บ่ มีแล้วเพิ่นคุยลำสางสิสิบห้าเมตรสิบสามเมตรแล้วมี
อืมถ้าขุดลงไปธรรมดาเนาะ
โดย
แต่น้ำมันก็สิบ่หลายเนาะมันก็เบิดไว้แถว
ก็บ่หลายบ่ก็พอกุ้มอยู่
เลย
กุ้มแรงอยู่
ไว้ใช้ไว้อาบแน่เนาะตู่เนาะ
หากมันบ่แห้งบ่แห้งคือบ้านเฮา
เลย
อืม
ทางบ้านนอกเฮาจะแห้งลูกเอ้ย
เลย
ป้าไปเบิ่งป้าน้องหล่ะปะเพิ่นเฮ็ดแทงน้ำแบบใดน่ะ
ไปไปเบิ่งนำ
ไป
เพิ่นเอา
กันเลย
ไปเลาะเบิ่ง
เอาเฮ็ดนั่นแล้วไปวาง
พ่อพี่น้อง
เนาะ
อันนี้เลย
อืม แบบเอาแทงน้ำนี่บ่ไปวาง
โดย
โดย
อืม
พุ่น น้องเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะ อืม
เบิ่งแท่งน้ำเออบ่องบ่องบ่องอันนั้นบ่บ่อนแท่งบ่ได้บ่
ตัวนี้ก็ไผซื้อให้ซะน้องละ แท่งตัวนี้
แท่งตัวนี้ของเพิ่น มื้อเอามาสร้างน้ำแล้วมันเหลือก็เลยตั้งไว้
อืม
โอ้เพิ่นป้าไว้แล้วมันเบิดเพิ่นสิมาเอา
โดยแล้วก็
โดย
ไปคืนเพิ่นบ่
อืม
โดย
โอ้ดินแต่ว่าดินนี่เฮาเบิ่งทางเทิงนี่
อืม
คือสิบ่มีดินแห่มีอันนั้นเนาะมีหินเนาะ
โดย
มันอยู่
เพิ่นลัดประมาณจักเม็ดลงไปแล้วมีหินนี่นะฮู้อยู่บ่
ลุ่มพู้นเนาะน้องละ
แปด
โอ้แปดเมตร
อืมให้อินเฮ็ดซำนี้พอแล้วบ่น้องละ
โดย
เฮ็ดสูงกว่านี้บ่เฮ็ดวางแท่งน้ำมันเด้
เฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้เฮ็ดวางแท่งน้ำบ่นี่โอ้
สูงอีก
อืม
ยังบ่ได้เข้าใจเด้ดู
สูงๆโดย
อืมน้องก็
อ้าวถ้าถ้าก่อเฮือนก่อหยังบ่ได้เฮ็ดบุกออกมาอีกบ่น้องละ
ปลุกออกมา
โดยเอ้าคือเฮ็ดใกล้แท้สายเบิ่งแท่งน้ำ
เรือนครัว
โอ้นี่บ่จากหันนี่มานี่สามเมตร
โอ้เฮ็ดแบบ
โดย
อื
โดยโดย
ม
ก็คือ
อันนี้ก็ยังสิเฮ็ดขึ้นสูงอีกเนาะน้องละเนาะให้จ้างทั้งสร้างเพิ่นเท่าไดน้องละ
โดย เราก็ยังบ่รู้
โดยไผไผเป็นคนจ้าง
น้องบ่ฮู้
เขาอันนั้นเพิ่นมาเฮ็ดให้ซื่อ
โอ้นี่บ่
อืมเพิ่นเฮ็ดให้ซอย
ๆโดยบ่ บ่เสียงบอก
โอ
โอ้บ่เสียง้จ้างว่าซั่น
โดยโดย
โดย
ซะโดยโดย
เจ้านี่บ่ฮู้เนาะ
เราบ่ฮู้ว่าราคม
โดย
โดย
ราคาเท่าใดเนาะ
เลา เลาเว้ากัน
โดย
ทางว่าเสียงเพิ่นเว้าโอ้ลมกัน
โดย
น้องก็คือบ่ฮู้ไปน้องลาเว้าลายแล้วมันแดดเข้าไป
อ้าเจ้าบ่เก็บกวดนี่น้องละคือเป็นเกี้ยงคักแท้นี่
โดย ลางเทื่อก็พ่อเฒ่า
อืม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งไม้เพิ่นปะไปเบิ่งไม้ว่าพ่อบ่น้องลาไม้เพิ่นว่า
ไปเก็บเด็กเจ้านี่
เพิ่นว่าพ่อ
โอ้เฮือนน้องก็เก้าเสาเนาะก็คือไม้ก็โอเคละลายแบบ
คักแล้วเนาะ
รถจักรก็ได้
ขี่คล่องนะบ่น้องละ
โดย
รถจักรก็ได้เตาแก๊สก็ได้คือว่าน้องนี่ได้หลายอย่างแล้วสำหรับน้องเลย
อืม แต่ก่อนเจ้าขี่คันนั้นบ่
บ่
ไม้ก็หลาย
บ่ได้
ยาก
ย่างเอา
โดย
คันนั้นไผขี่ซะน้องละ
คันน่ะมันขี่บ่ได้
โอ
มั้นเพบ่
โดย
อืมผุนใหม่ก็คักครับผุนดินก็ถือว่าลายเด้นี่เนาะอืมจักพันนี่น้องละจักพันก้อนหาร้อยก้อน ยังบ่ฮอดพันเนาะอืม
โอ้สองกับหกหันเนาะ
สบายดีสั่ง
โอ้แดดได้นี่
โดย ให้หากันมาเฮ็ดเช้านี่บ่
มื้อนี้แดดแล้วเนาะ
เฮ็ดเมื่อวาน
อืม
โอ้ไวอยู่เนาะชุมเจ้ากันเนาะเออ
เฮ็ดเบิ่งวางแทงน้ำเนาะ
เออ
โดยโดย
โดยโดยฮะก็โอ้ลมซ้ำนี่เรื่องขึ้นลุงเนาะโดยสบายเป็นหยัง
มื้อได้สาช่างเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดเฮือนเจ้าน้องละ
เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วทางพู้น เพิ่นก็มาพี้
อืมช่างทางใดนะ
ทางบ้านสายบุญ
โอ้ทางหนองทงเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดเป็นห้องถือว่าห้องกว้างได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
อันนี้อันนี้สิเฮ็ดหยังจะเฮือนครัวบ่หรือว่าจังได
ก็เฮ็ดทางนั้นน่ะก็เฮ็ดเรือนครัว
อืมยังสิต่อออกไปอีกอยู่
โดยแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำ
อืม อันนี้แต่ก่อนก็คืองบเบิดได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
ก็เลยโจะไว้ได้จักปีแล้วน้องหล่ะ
ได้สาม ได้ปีเดียวก่อขึ้น
ปีเดียว ก็เงินเฮาบ่มีเนาะก็ดีเท่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเนาะหรือว่าซื้อดินบล็อกซื้อไม้สิมาเฮ็ดให้เจ้าเนาะ
โดย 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 โดย
ก็ถือว่าเหมาะเลยเนาะเพราะว่าเฮือนเจ้าก็เช่แหละเนาะน้องหล่าเนาะหัวว่าเวลายามฝนตกน้องหล่ะ
รั่ว
หัวโดยโดยดีแล้วฉันน้องหล่าพุ่นเนาะค่ำได้เช้าช้ำ
โดย
อันนั้นคอไก่บ่นะ
โดย คอกไก่
อืมเฮ็ดเตาแก๊สเจ้าใช้ได้จักมื้อแล้วน้องหล่ะ
ได้สองมื้อสามมื้อ
อืมเจ้าเฮ็ดหยังแน่เฮ็ดหยังกิน
เฮ็ด เฮ็ด อั่น ต้มปลา นึ่งข้าว
อืมหนึ่งข้าวก็ลงมันเฮ็ดอยู่พี่เลยบ่
โดย
โดยโดยบ่ได้ขึ้นเทิงเนาะ
บ่ได้ขึ้น
อ่า ถือว่าใช้ครั้งแรกบ่น้องละ
โดย
ครั้งแรกเนาะแต่ก่อนก็บ่เคยใช้เนาะ
โดย โดย
อืมโดยถ้าเบิดนี่ก็ไปเติมอยู่ชาวบ้านเฮานี่ก็
เปิดบอกเราลีน้อยๆแม่
แพงอยู่บ่เนาะ
ก่อน
โดย
ค่อยๆลี
เจ้ายังบ่เคยไปเติมเลยน้องหละเนาะ
ยังบ่เคย
โดยโดย ระวังเด้อเวลาใช้แล้วก็ต้องปิดให้มันแน่นแน่
โดย
ยัน บึ้มขึ้นมานี่ก็อันตราย เนาะเฮาก็บ่เคยใช้แน่
โดย โดย
สำกับแบบคล้ายๆระเบิดผู้ใดค่ะมัน
โดย
บึ้มขึ้นมานี่ คักแล้วจ้ะนี่มีหัวเดียวเนาะน้องหละเนาะ
โดย
อืม ดินพื้นดินไผ่เวลาแก๊สยังบ่นั่นยังบ่ปิดยังบ่ค้างนี่ไปดินใกล้โอ้อันตรายแน่เนาะน้องหละเนาะ
โดย โดย
เบิ่งเด้อ ลูกหลาน
โดย
มาเข้ามาดินมาหัวน้ำเจ้าเนาะ
โดย
ให้จะหึงบ่ได้เจ้าสิไปขุดเด็ก
เราก็ยังบ่รู้
อืมโจะไปก่อนเนาะ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิ่นมาหลาย เพิ่นให้อยู่
โอ้โดยโดยแมนแมน เวลามากับบ่เจอเฮากะ
เพิ่นก็อันนั้น
ผู้ใหญ่
เพิ่น ลางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่มีเบอร์
อืมโดยโดย เฮานี่ถือว่ามีแล้วเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
โอ้ย เห็นเจ้าอันนั่นอยู่ไปไปนั่งอยู่ผู้ฮ้อนแดดเนาะ ไหนยังชูแม่ตู้กินมื้อนี้น้องหล่ะ เจ้าเฮ็ดยังชูแม่ตู้เจ้ากิน
บ่มีแนวกินเลยเออกินแต่ปองปลาชาเตียงเลย
บ่มีแนวกิน อืมกินแต่ปองปลาเบิดแต่บ่ปองปลานะ
ยังเขาจะกินอยู่ลูก
ยัง
เออ
ยังสิหาปอง
ยังสีหาปองตั้งแต่บ่าวเตียงเพิ่นเอามาให้ผู้บ่
โดย
โดย
โอ้โดยโดย ดีแล้วจ้ะ ไข่แกะโดดเนาะแกงยำบ่
โดย
บ่ลูกแกะจำกินเลยแล้วบ่ยำได้แกง
อืมบ่ข้าวได้เนาะตู่เนาะบ่ข้าวบ่
บ่แล้วข้าวเพียงเขาก็ไปขัวเอา
โดยโดย
ตาก็มีขนมมาฝากน้องเนาะ
ขอบใจ
เลย
มักกินอยู่บ่ฮะ
น้องไปโรงเรียน มักอยู่บ้างล่ะ
โดย
เอาเลย
อืม ของมักได้เนาะน้องล่ะ
โดย
น้องอุทัยนี่คือน้องไม่ได้ไปแล้วว่าขุดเหล็กเด่น
ไปอยู่
โอ้ ไปอยู่เนาะ
ไปก็ญาติไปญาติมาเนี่ย
ไปปะ โอ
อื้ มโดยโดย
ไปบ่เต็มที่เนาะน้องล่ะ
โดย
โอ้คันไปกันยังได้คือเก่าอยู่บ่
ได้อยู่
โอ้
แต่กับเจ้าก็ไปได้แล้วเนาะน้องล่ะเนาะ
โดย
อืมเลยเลย แล้วก็แบบว่าไป
ดีแล้วรอผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยมาหยังเฮาก็
แม่น
อยู่เฮือนแน่เนาะบางคนก็บ่ได้อ่า
โดย
เบอร์บ่ได้เพชรได้ได้เฮาเนาะ
โดย
เจ้าก็บ่ได้ไปนำอยู่เฮือนใครแน่เนาะ
เลยเลย ดีใจน้องหล่าเด้อดีใจน้องแม่เฒ่าเนาะ
โดย
เออดีใจ
มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยม
เ
ลูก
มายามคือเก่าหั่นแหละน้องละ
ลยเลยแวะมาเยี่ยมมายาม
เออเยี่ยมยามคือเก่าเลยลูกเอ้ย
เลย
โดยโดย
แม่ก็บ่เห็นชุมเจ้าก็เหงาแล้ว
เลยเลย แม่น
<laughs>
ก็คือว่ามื้อนั้นก็ลมเนาะว่าสิมาก็บ่ได้มาแม่เอ้ยก็เป็นหวัดได้เสียงลูกก็ได้
อืม
ก็แม่เนี่ยไผก็เป็น
โดย
เลย
หวัดเนี่ยนี่มาอากาศเปลี่ยนแปลงไว้
แม่น
โดย
แล้วยังร้อนแล้วยังหนาวยังร้อนยังหนาวเปลี่ยนบ่ทันแล้วคนน่ะ
เลย
โดย
มันบ่คืออากาศ
ข้าวก็ยังชื่อกินคือเก่าบ่แม่ตุ
เออคือแล้วลูกเอ้ย
มี อืม
แล้วนี่อยากกินข้าวเบาอันนั้น
โดย
เพิ่นมาให้
เพิ่นมาช่วยเนาะ
เพิ่นมาซอยเพิ่นมานั่นก็ไปทำทางไทยมันเอาให้แล้วลุง
เลยเลย
อืมโดย
เฮิมเพิ่นแหละ
นี่บ่โทรศัพท์ใหม่เจ้า
โดย
อืมใช่นะโอ
งามเลยเนาะอีห่อ้ยังน้องละ
รุ่นซัมซุง
อืมหันชุงใครอยู่หรอก
ซัมซุง
พอจะ
เฮา
ทนอยู่
ใช้
ก็ใช้
ดอกเนาะเจ้าคอ
โดย
มันก็คือทนอยู่ดอกซัมซุงนะเจ้าก็คอยใช้เอา
โดย
แบบ
โดย
พอใช้ไปแล้วเฮาบ่มี
ว่าแบต แบตเบิดกะเฮาก็ค่อยแบบ สากไว้ซะนะบ่ให้มันเบิดคักอะนะอืมน้องน้องชายไปโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ได้บ่โทรศัพท์
โดย บ่ได้
เออบ่ฟ้าวให้เพิ่นดิ้นดอกเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่
โดย
เลย
น้ำนี่ชื่อแท่งเท่าไรตุ
น้ำมันเพิ่นผู้มาเฮ็ดอันนี้น้ำนี่สี่สิบน้ำชื่อน้ำมันค่าของแม่สามสิบ
อืม โดย
โอ้สามสิบทางตัวอันว่าน้องอุทัยเว้าความหันบ่
โดย
อ๋อ
อืม
นี่ค่ะ
สสร้าง
ใส่ได้ประมาณจักมื้อ
โอ้ยังได้อันยังได้แท่งอันนี้ให้กะสาม
ประมาณจักมื้อน้องหลาใส่ทางหนึ่ง
ได้ทิดหนึ่ง
แท่งจะกุ้มเดือนแล้ว
โอ้ได้เป็นทิศได้สะบัว
อืมสร้างนี่เฮาเลี้ยงข้าวบ่น้องละ
เออ
นะบ่
บ่
เพิ่นก็ไปกินเรือนเพิ่น เรือนเพิ่นใกล้ใกล้
โอ้
โอ้สร้างคน
เรือนไกลกันเนาะ
สร้างเพิ่น
โดย
โดยโดย
ใกล้เนาะ
โดย
โดยโดยเอาอันเอื้อยก็
กลับก่อนเนาะ
สิได้อันกลับก่อนเด้อน้องหลาเด้อ
แวะมาเยี่ยมมา
โดย
โดยโดยเดี๋ยวสิมาใหม่เด้อหล่า
ยามเจ้า
โดย
เด้อโดยโดยอาสบายดีดีอกดีใจ
ดีอกดีใจน้ำเจ้า
เอ้ยสบาย
นำโดย
สบาย
ดี
สบายดี
ดี
โดย
สุขภาพ
โดย
โดย
เข้มแข็งเลยเจ้าสุดีไม่แห้งเด้
โดยสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเนาะโดยโดย
อ
โดย
เที่ยวมาเยี่ยมมายามแม่ก็ไม่แห้งนะลูกผมมีหยัง
โดย
โดย
ก็น้ำใจ
โดย <laughs> โอ้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเท่าไหร่เด้นี่สองแท่งเนาะดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นทางบ่าวเชียงเนาะได้ซื้อให้กับน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางอ่าบ้านน้องเนาะเจาะน้ำบ่ได้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้มื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามน้องอุทัยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาดีอกดีใจน้ำน้องทางช่างเพิ่นก็เฮ็ดเบิ่งแท่งน้ำเนาะเบิ่งวางแท่งน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็สร้างมาสองคนเนาะอ่าก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีอ่ากำลังใจเนาะถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี